สวัสดีครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เมื่อกี้ฝน ตกมา อย่างหนักเลยนะครับ ก็ทำให้ชุ่มฉ่ำ นะครับทำให้ชุ่มฉ่ำ นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ออกไปข้างนอกนะครับไปซื้อของเข้าบ้าน เพื่อที่เราจะ ตุน อาหารตุน พวกของอยู่ของกินของใช้ไว้นะครับ อาจารย์ก็ไป ได้ไปเจอ ตะไคร้นะครับซึ่ง มีขายมียายแก่ๆก็ มาวางขายหน้าถนน อาจารย์ก็ลงไปเหมา สองมัดหมดเลยนะครับ เราก็มาแช่น้ำไว้ เพื่อที่ให้มันออกรากนิดหน่อย อาจารย์ก็จะไปเหน็บไว้ข้างๆรั้วนะครับข้างๆรั้วตรงโน้นนะ แล้วแต่ที่ตรงไหนที่มันเหมาะก็จะละก็จะไปวางไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องไปซื้อเขาอีก นะครับนี่นะครับบ้านอาจารย์ หน้าบ้านอาจารย์ก็จะ ตกแต่งให้ได้พองามนะครับ ตกแต่งให้ได้พองามอันนี้ก็จะต้นมะละกอนะครับอันนี้ต้นมะละกอ นะครับอันนี้เบี้ยของ เบี้ยของ ใบกะเพรานะครับต้นกระเพราขึ้นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ต้นพริกนะครับ มีได้ได้เมล็ดมาประมาณยี่สิบหน่อยี่สิบเมล็ดนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับ เพราะว่าพอติดแล้วก็ พอตกกลางคืนมาหอยนะครับหอยก็มากิน นะครับหอยก็มากินหมดนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นป่าครับเป็นป่ากะเพรา ซึ่งอาจารย์ได้ปลูกเอาไว้นะครับ นะครับซึ่งตอนที่มาทำ work ทำงานที่บ้าน work from home ที่บ้านนะครับ อาจารย์ก็ได้ ฝากท้องนะครับฝากท้องไว้กับ ต้นกะเพรานี่แหละฮะกลุ่มนี้แหละครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มากมายอะไรครับ พอประมาณนะครับเพื่อนๆอ่าพอประมาณนะครับนี่ อาจารย์ก็จะจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆเพื่อที่จะ ให้มันดูดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้อาจารย์ อยากจะมาส่งข่าวให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า นครปฐมฝนตกมาแล้วยกหนึ่ง นะครับฝนตกมาแล้วเที่ยวหนึ่งแล้วครับ แต่มีแนวโน้มว่าจะยังไม่หยุด นะครับมีแนวโน้มว่าจะยังไม่หยุดนะครับ ตอนนี้ทั้ง นกทั้งหนูนะครับที่ได้ยิน อ่า นี่คือบ้านอาจารย์ ทั้งนกทั้งหนู พอได้ พอได้น้ำนะครับ พอฝนตกมาปุ๊บ ดีใจใหญ่เลยครับร้องระงมกันเลย นะครับ เพื่อนๆร้องระงมกันเลย เที่ยวนี้ โน่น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 เห็นไหม อ่า ร้องระงมกันใหญ่เลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อืม อ่า นี่ อาจารย์ก็หน้าบ้านอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็จะปลูก ต้นไม้ ไว้ เพื่อที่จะให้ดูดีๆ ดูร่มรื่นไป เวลาเพื่อนฝูงเวลา ลูกศิษย์ลูกหามาติว นะครับ อาจารย์ก็จะทำ เป็นรั้วไว้อย่างดีนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เย็นนี้เอาแค่นี้ก่อน มาบอกเพื่อนๆว่าอาจารย์กำลังทำงานอยู่ นะครับ แต่ก็อยากจะ ส่งคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ